เซกิค่ะจากตัวละครนะคะ Susanoo ค่ะจาก Susanoo The Thunder God ค่ะ
Susanoo เทพสายฟ้าผู้ได้รับบัญชาจากมหาเทพแห่งสูงสวรรค์ให้มาผนึกปีศาจงูโอโรจิ ผนึก
ปรบมือโอ้โห
เวลาน้อยจริง
มาเต็มมากนะฮะเอาล่ะคณะกรรมการของเรานะฮะถึงกับแบบมีรอยยิ้มเลย
สวัสดีครับ
ครับ
เดินขึ้นมาผมประทับใจชุดมากเลยครับเพราะว่า detail ค่อนข้างดีแล้วก็น่าจะเป็น paint เองหรือเปล่า
เพ้นมือหมดเลยครับแล้วก็ใช้เวลาทำทั้งหมด
ใช่ครับ
15 วันเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยครับ
เพราะว่าดูจาก texture แล้วน่าจะเป็นการ paint นะครับผมไม่น่าจะใช่แบบพิมพ์ผ้าแล้วโอ้ถือว่าเก่งมากเลยครับออกมาสวยแล้วก็การดำเนินเรื่องผมรู้สึกว่าเขาใช้30วินาทีในการแบบเล่าเรื่องได้ดีนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะคิดว่า30วินาทีมันน้อยแต่ว่าเขาสามารถที่จะดำเนินเรื่องให้มันแบบดูเข้าใจจบในเรื่องได้
ครับ
ก็เก่งมากครับเสื้อผ้าหน้าผมดี
ขอบคุณครับคำแนะนำดีๆนะฮะโอ้โหกองเชียร์
ขอบคุณค่ะ ว้าว
มาเต็มนะคุณเนาะ
ค่ะ
นะฮะเอาละครับผมครับพี่ท่านถัดไป